สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันวันนี้เราจะมาสอน วิธีการตายแล้วของไม่ตกแบบ โคตรง่ายเลยแหละ ง่ายที่สุดเลยนะ ฮะ เดี๋ยวปรับให้เป็นมุมมองปกติก่อน ก็อย่างแรกนะคะก็ เราก็แค่ อันนี้คือบ้านของผมนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมา ตายของไม่ตกทุกคน ก็คือเราจะมาทดสอบเลย ตรงนี้ทุกคนก็คือตายชัวร์ หรือถ้าไม่ชัวร์ก็เราก็มายืนอยู่ตรงนี้ก็ได้ ยืนอยู่ตรงนี้จากนั้นก็กระโดด อย่างแรกนะทุกคน ตายของไม่ตกแล้วแค่ปรับเป็นโหมด Survival เลยใช่ไหม โหมด Survival อุ้ย ทำไมเลือดผมน้อยขนาดนี้ แต่ไม่เป็นไรนะทุกคน เรามาตรงนี้ เดี๋ยว ไม่ใช่ เราต้องมาตรงนี้ทุกคน จากนั้นเราก็ ตรงนี้ทุกคนให้เราปรับไปทางขวาทุกคน ปึ๊บ โอเค จากนั้นก็แค่ปรับตรงนี้ไปทางขวาทุกคนนี่ จากนั้นก็ทุกคน ชึบ เอา ผมไม่ตายได้ยังไงเนี่ย แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมมา save ก่อนละกัน ผมกลัวว่าผมลืม save ไม่เป็นไร นอนก่อนเลยละกัน เรียบร้อยตื่นมาทุกคนเราจะมาลองดูว่า เราจะสามารถตายของไม่ตกได้ไหมนะทุกคน ก็ตายของไม่ตก คือผมมาทดลองดูว่า เราเป็นโหมด Survival หรือเปล่า เพราะว่า เมื่อกี้เราก็เพิ่งโดดไปนะ ถ้าไม่ตายผมคิดว่า เลือดน่าจะลดไปเยอะเลยแหละ แต่ปรากฏว่าเลือดไม่ลด หรือว่าผม อันนี้ โอเค ผมต้องหาวิธีตายที่ ง่ายที่สุด ก็มีแต่วิธีเดียวเนี่ยแหละ คือผมคิดไม่ออกนอกจากวิธีนี้แล้วล่ะ โอเค ขึ้นไปทุกคนขึ้นไป จากนั้นเราก็แค่ไปตรงนี้ ปื้อ โอเค ตาย โอเค ผมลืมไปว่าเราไม่มีของในตัว ฉะนั้น โอ้โห งั้นเราถือของในตัวอย่างเช่น อย่างซุปแล้วกัน เอ้ยไม่ดีกว่า เอาปลาดีโม่เนี่ยแหละ ผมไม่รู้ว่าจะถืออะไรทุกคน โอเค ไม่ต้องแปลกใจเพราะว่าผมปรับการมองเห็นให้มันตื้นกว่าเดิมนะทุกคน มันมองแบบนี้แล้วมันไม่ดีนะทุกคน ถ้าเกิดมองเห็นไกลๆก็เราก็แหลกนะทุกคน โอเค ขึ้นไปข้างบนแล้วมองดีๆนะทุกคนว่าปลาตัวนี้มันหายไปหรือเปล่า มา มอง โอเค ปลาไม่หายทุกคนมาเกิดแล้วปลาไม่หายเฉยเลยทุกคน ก็อย่างนี้แหละครับ ก็คือการตายแล้วของไม่ตกแบบ วิธีที่ง่ายที่สุดนะทุกคน หรือเราไปดูลาวาก็ได้ เดี๋ยวผมเปิดก่อน เปิดข้างบน เอ้ย โอเค โอเค ดูนะ ตาย และเราก็ยังถือปลาอยู่ เป็นวิธีตายที่ง่ายมาก หรือว่าถ้าใครไม่เชื่ออีกทีทุกคนก็ แล้วก็ไปตายแบบที่ คนก็อาจจะเคยตาย มาขึ้นบันได ผมไม่ใช่ว่าผมจะโดดอันนี้ตายแล้วคนหนึ่ง หนึ่งสองอะดุง ก็ เราจะมาลองจมน้ำตายดูนะทุกคน คือการจมน้ำตายมันก็เป็นเรื่องที่ง่ายที่สุดแหละ ที่จะฆ่าตัวตาย โอเค ถือปลาตัวนี้ โอเค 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 เลื่อนรถ เลื่อนรถไปแถบๆ ดูปลาตัวนี้นะฮะ ปลาตัวนี้ ตายปลาตัวนี้ก็ยังอยู่กับที่เดิมนะทุกคน ก็ อันนี้ไม่ได้ล้อเล่นนะทุกคน มันเป็นวิธีปรับที่ง่ายที่สุดแล้วนะทุกคน แล้วก็ถ้าใครอยากรู้ว่า ปรับการมองเห็นปรับยังไงทุกคนผมจะขอบอกว่า อย่าไปปรับมันนะครับ เพราะว่า ผมลองไปปรับมาแล้วทุกคน ก็ทำให้ผมคิดว่า การมองเห็นเนี่ยมันแบบ มันธรรมดาเกินไปอ่ะ คือเหมือนกับว่ามันไกลขึ้น หรือมันตื้นลงกับผมก็ไม่รู้อะทุกคน อันนี้คือการปรับมองเห็นนะทุกคนให้ไกลขึ้น นี่กับการมองเห็นให้ไกลสุดๆเลย และผลที่ตามมาก็คือโคตรแหลกนะทุกคน นี่ทุกคน การมองเห็นของเราก็จะโคตรจะไกลเลยอะ เหมือนกับว่าเราวิ่งเร็วอะทุกคน เพราะว่าของมันอยู่ใกล้ตัวมาก ดูดิ เราคิดว่าบ้านเห็ดนั้นนะมันอยู่ใกล้มากเลยนะ แต่ถ้าเกิดเราลองมาปรับอีกที ปรับให้มันเป็นปกติแล้วกัน อ่ะ เอามาเปรียบเทียบกันเลย อ๋อไม่ใช่ครับ คือปรับไปด้านซ้ายเนี่ยคือใกล้ ปรับไปด้านขวาคือไกล ดูนะ โอ้โห ดูดิ เห็นบ้านเห็ดยังใกล้ แต่พอมาปรับตรงนี้ทุกคนก็มาปรับตรงนี้ โอเค ให้เหลือประมาณนี้ โอเค รู้ได้เลยว่าบ้านเห็ดมันไกลมาก และปกติก็บ้านเห็ดก็จะอยู่ประมาณสักประมาณ 82 ทุกคน เท่าที่ผมคาดเดามาทุกคน ใช่ด้วย ก็วันนี้ก็มีเท่านี้ทุกคน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนละ